ชุมชนคนหางานสวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานรปภ.แล้วก็แม่บ้านนะคะ งานนี้รับจำนวนมากเลยค่ะของบริษัท PCS งานส่วนใหญ่ประจำที่สำนักงานแล้วก็คอนโดนะคะ เพื่อนๆที่หางานรปภ.แล้วก็งานแม่บ้านอยู่ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทรักษาความปลอดภัย PCS และ Facility Services จำกัดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานจำนวนมากนะคะ รอบนี้รับสมัครพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ แล้วก็พนักงานทำความสะอาด ประจำหน่วยงานทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชายหรือหญิงอายุ 18 ปีขึ้นไป แม่บ้านไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะคะ รปภ.จบการศึกษาระดับม.3 ขึ้นไปค่ะ มาดูกันที่รายได้และสวัสดิการกันบ้างค่ะ พนักงานทำความสะอาดนะคะ 393 บาทต่อวันค่ะ พนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ 531 บาทต่อวัน ทำงานวันหยุดจ่าย 2 เท่าของค่าแรงที่ได้รับนะคะ มีค่าล่วงเวลาค่ะ จ่ายตามกฎหมายกำหนด มีประกันชีวิต ประกันสังคม และเงินช่วยเหลือพนักงานค่ะ จ่ายค่าจ้างทุกวันที่ 15 ของเดือนและทุกสิ้นเดือน สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ติดต่อคุณแบงค์ค่ะ 0957744816 นะคะ หรือเปิดสแกน QR Code ตามที่เราแปะไว้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาดูสถานที่ที่จะได้ประจำกันบ้างค่ะ รปภ.นะคะ มีที่ตลาดหลักทรัพย์ 2 อัตราค่ะ Pacific Tower 2 อัตรา CPO 3 อัตรา Q House 5 อัตรา คอนโด 2 อัตรา รัษาทาวเวอร์ 3 อัตรา อาคารธนภูมิ 2 อัตราค่ะ และแม่บ้านนะคะที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ RS Tower 4 อัตรา ชาญอิสระ 2 อัตรา ฟอร์ดรถเทีย 2 อัตราค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครตำแหน่งรปภ.แล้วก็แม่บ้านนะคะ เข้าไปสมัครกันได้เลยค่ะ อย่าลืมสแกน QR Code ที่เราแปะไว้ให้ในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ